แก้ปัญหาการ เข้าเว็บไซต์นะครับผ่านมือถือจากลิงก์ ของ ไลน์ หรือว่า Google Form ต่างๆนะครับ เป็นมือถือของ Android นะครับ เวลาเราเข้าไป จะกรอกข้อมูลนะครับ แต่คลิกไปแล้วนะครับ ต้องล็อกอินอีเมลตลอดนะ แต่ความจริงแล้ว ระบบที่ส่งมาให้เนี่ยไม่จำเป็นต้องล็อกอินนะครับ ก็ใช้งานได้เลยแล้วก็สามารถแนบไฟล์ได้เลยนะ แต่เวลาเราคลิกผ่าน Android มือถือนะครับ จาก ไลน์ หรือว่าจากลิงก์ที่เพื่อนส่งมาให้นะครับ คลิกแล้วไม่สามารถกรอกได้ให้ล็อกอินหรือว่าลงชื่อตลอดนะครับ มาดูวิธีแก้กันนะครับ ง่ายๆเลย ไม่จำเป็นต้อง เอ่อลงชื่อใช้นะครับ ก็สามารถกรอกได้นะครับ จะกรอกข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ ผ่าน Google Form ผ่านมือถือ Android นะครับ คลิกไปปุ๊บ แล้วจะมีการให้ยืนยัน แต่ความจริงแล้วนะครับ ฟอร์มตรงนี้ไม่ต้องจำเป็นต้องลงชื่อนะครับ ให้ไปเลือกที่ จุดสามจุดด้านขวามือนะครับ อ่า คลิกเลยหนึ่งครั้งนะครับ แล้วมันจะมีคำว่าเปิดด้วย เบราว์เซอร์เริ่มต้นนะครับ อันนี้กรณีที่เว็บอื่นๆที่ไม่รองรับนะครับ เราสามารถคลิกที่สามจุดแล้วก็เปิดที่ อ่า เปิดโดย เบราว์เซอร์เริ่มต้นได้เลยนะครับ ก็จะพาทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Google Form หรือว่าเว็บที่ไม่สามารถเข้าได้ก็สามารถเข้าได้นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับแนบไฟล์ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ